ด้วยเทคโนโลยีเครื่องยนต์ใหม่ Honda Smart Engine ที่ประหยัดน้ำมันมากถึง 76.9 กิโลเมตรต่อลิตร จากการทดสอบภายใต้มาตรฐานไอเสียระดับ 7 โดยสถาบันยานยนต์ มีกำลังมากขึ้น แรงขึ้น ด้วยการเพิ่มระยะของกระบอกสูบให้ยาวขึ้น ออกตัวได้ดีขึ้น เพิ่มระยะชักของกระบอกสูบ ปรับองศาการฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงใหม่ ช่วยให้การเผาไหม้หมดจด และเพิ่มอัตรากำลังอัดให้มากขึ้น เพิ่มอัตราส่วนกำลังอัด นอกจากนี้เรายังเพิ่มประสิทธิภาพของระบบหล่อลื่น ช่วยลดแรงเสียดทานในระบบวาล์วและลูกสูบ เพิ่มประสิทธิภาพในการระบายความร้อน เพื่อการใช้งานที่ทนทานขึ้น รวมไปถึงฟีเจอร์ที่ยกระดับความสะดวกสบาย และประสิทธิภาพที่ใช้งานมากขึ้น หน้าปัดเรือนไมล์พร้อมจอ LCD แสดงผลชัดทุกรายละเอียด กล่องเก็บสัมภาระใหญ่ขึ้น ความจุ 10 ลิตร ใช้งานจุใจขึ้น ถังน้ำมันเชื้อเพลิง ความจุ 5 ลิตร ใหญ่ขึ้น ไปได้ไกลขึ้น ไฟหน้า LED สว่างปลอดภัย มองเห็นได้คมชัด และ